ปล่อยซาต้าหลุดแบนเหรอ <laughs> จัดให้เลยเพื่อนๆ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a handout.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ซาต้ากันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นซาต้า mid lane นะครับผมในที่สุดมันก็หลุดแบนให้ผมเล่นสักทีนะ ผมอยากเล่นมากๆ สิบ เกมเนี่ยโดนแบนทุกเกมเลยทุกคน ผมได้เล่นประมาณเฉลี่ยสัก สิบสาม เกมผมถึงจะได้เล่นเกมหนึ่งนะ บางทีหลุดมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เอาไปทุกคนแบบโอ้โห ผมนี่แบบ เซ็งมาเกมเนี้ยผมได้เล่นละแบบผมขอปล่อยของหน่อยทุกคน ไม่รู้จะมีการบินบินแบบขัดข้องหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็น่าจะ เอานะ ถือว่าหยุ่นหยวนทุกคนไม่ได้บินนานนะ โอเค เราก็จะเคลียร์กลางเร็วนะผมแล้วเราก็ไปแท็ก creep ไม่ใช่สิ ไปขโมย creep ตัวเล็กเขาเหมือนเดิมนะครับผมตาม step ผมนะ ผมจะยังไม่เดินไปเล่นเลนล่างนะผมผมคิดว่าการเดินไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรีบมาฟาร์มให้มันเวลสี่ดีกว่า เพราะว่า mage เขาก็เดินไปแล้วเพื่อนเราอยู่ข้างล่างก็แค่ save นะครับผมฟลอเรนติโนเข้าไปเอาอย่างในป้อมเลยแต่ว่าได้ first blood แนมาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมแต่ก็โดนซาเน็ตไปเก็บงานได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปล่างนะทุกคนเผื่อจะได้ไปแท็ก creep ล่างนะ <laughs> ไปนี่ไม่ใช่อะไรนะหวังแท็ก creep ครับผมโอเคเราก็เจอกับดีแลกนะทุกคนก็ไม่มีปัญหานะ ได้หรือเปล่า ตัวขอแล้วกันนกตัวเนี้ยเรียบร้อยผมได้นะ กลับเลนดีกว่าทุกคน ก่อนกลับเนี่ยก็แบบทำเป็นเดินช้าๆอ่าได้ creep มาหนึ่งตัวครับผม <laughs> ผมก็อยากเวลสี่เร็วอ่ะทุกคนก็อยากมาแบบมาอยากฆ่าแล้วอ่ะยังไม่เวลสี่มันแบบดูไม่ค่อย ฆ่าใครไม่ได้นะแต่จังหวะนี้น่าจะฆ่าได้หรือเปล่าฟิลเข้าไปสุดจังเลยล่ะเพื่อน โอเคไป last shot หนึ่งที <laughs> โอ้ยเพื่อนเราตายได้ว่ะทุกคน ซานิตเดินไหนนะเมื่อกี้นี้เขาเหมือนเดินบนปะทุกคน งี้ผมต้องไปดักข้างบนวะเขาอาจจะไปเอามังกรเล็กนะทุกคน ถ้าเกิดเขาเอามังกรเล็กนี่คือเขาตายเลยนะ ดักก่อนทุกคนดักก่อน น่าจะเจอนะ ไม่เจอว่ะเขาไปไหนเขาวิ่งขึ้นบนแต่เขาวิ่งไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะไปตีนกอ่ะ โอเค งี้ creep ชนกลางนะ เราก็รอซาต้า ไม่ใช่ดิรอดีแลกนะทุกคน เรียบร้อยมาแล้วครับผม เหยื่อเรามาแล้ว บินเข้าไปเลยครับผม จับไปในป้อมก็ไม่เว้นทุกคน ในป้อมก็ไม่เว้น แล้วก็ค่อย flicker ออกทีหลังครับผม โอเคเขาเรียกว่าบินแบบบ้าคลั่งทุกคน ในปงในป้อมเนี่ยไม่เว้นนะ เคกลับบ้านก่อนทุกคน มา ulti มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะได้สักหนึ่งตัวนะ เหมือนเขาจะเอาเลสนะทุกคน แต่มุมนี้บินไม่ค่อยดีนะ มันอาจจะบินไม่ตายนะทุกคน เพราะว่ามันจะโดน skill ไม่เต็มที่นะ เพราะว่าเขาเลือดเต็มไงทุกคน ถ้าเกิดเลือดเต็มเนี่ย เราต้องโดน skill แบบครบนะ แพนด้ามาว่ะทุกคน เอ้าแพนด้าเลี้ยวเข้าซอยนี้ โอ้งานเกิด งานเกิดแล้ว มาเยอะจัง โอ้ยเพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยสิ โอเค เราน่าจะอ้อหอบออ้อลัมเบอร์มา เรียบร้อยดีอย่างนี้ เรียบร้อยโหมันมาจากข้างล่างเลยว่ะทุกคน ซานิตยังไงสิ อืมเขาเคลียร์เขาเคลียร์ช้ากว่าเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราดักเขาได้นะทุกคนช็อตนี้ เดินล่างเถอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเดินล่างทุกคน เรียบร้อย ต้องเดินล่างแน่นอน ไปเอาบูใช่ไหมล่าไปเอาบูใช่ไหมล่า เรียบร้อย หนึ่งศพไปอีกครับ โอเค บูเขามีนะเพื่อน เอาบูเปล่า เคลียร์กลางก่อนแล้วกันผม เคลียร์กลางแล้วอีกสักพัก ulti เราก็น่าจะมานะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นล่างนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ไปเล่นล่างเลยนะ เราดักฆ่าอย่างเดียวเนี้ยคือผมดักดักฆ่าไปสองรอบแล้วเงี้ยคือมันน่าจะไม่ได้แล้วมั้ง ขอบูได้ไหม <laughs> สวย ได้บูมาทุกคน ได้บูมาวะ เรียกว่าการแบบขอแบบขอแบบหน้ามึนๆเลยอะ <laughs> โอเค เพื่อนเราเรียกไปเอามังกรก่อนทุกคน เพื่อนเราต้องการความช่วยเหลือนะ แต่ผมจะไปโซนก่อนนะ ว่าใครเข้ามาหรือเปล่า อืม ยังไงสิ ออกมาก่อน เพื่อนเรายังตีอยู่อย่างขบักคำเม่น อย่างนี้ได้แล้วเนี่ย ไปเลยครับผม จับไปชุดหนึ่งปึ๊บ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 อืม ได้หรือเปล่า ลัมเบอร์ ได้หรือเปล่า อืม อยากจะ flick เข้าไปยิงจริงๆ แต่กูออกไม่ได้ ถ้าผม flick เข้าไปนี่ก็ได้เรื่องอยู่นะ น่าจะได้ฆ่าทุกคน เคลียร์ creep ล่างไปเลย ไม่ต้องรอเพื่อน เพื่อนจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา <laughs> เดินกลับไปเคลียร์กลางต่อ เฮ้ย ผมว่าเราไม่ต้องไปแล้ว ulti ผมจะมาแล้วทุกคน อืม ดีแลกเองนี่มันเช็คดีจริงๆ โอเค ตรงกลางเนี่ยเราให้ซิลเคลียร์ได้ไหมซิลเขาจะเคลียร์ไหม ผมอยากเอาข้างล่างว่ะ เพราะว่าถ้าผมได้ข้างล่างเนี่ย เราน่าจะได้ป้อมนะทุกคน รอเขานะ เดี๋ยวเขาก็เข้ามา เราทำเหมือนเราไปแล้ว แต่เราไม่โผล่กลางนะ เขาอาจจะรู้หรือเปล่า เอ้ย อ่า อย่างนี้ได้ดิทุกคน อย่างนี้ก็ได้ดิ ก็ ก็ได้ดิ ไป เรียบร้อย เหมาสองทุกคน เที่ยวบินนี้ อย่างนี้คือเราได้ป้อมล่างหรือเปล่า ได้อยู่แล้วชัวร์ๆ ป้อมกลางไม่มีคนกันทุกคน หืม ผมก็ต้องกลับไปกันสินะ แต่ว่าผมมีบินอีกแล้วอ่ะทุกคน เราเลือกฆ่ามากกว่าเลือกกันป้อมทุกคนจังหวะนี้ ไป ดีแลกว่ะทุกคน ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มหมัดแดง เรียบร้อยไปดิ ไอ้หนุ่มผมเหลือง flicker ออกทุกคน งานได้เนี่ยงานถนัด <laughs> เฮ้ย แพนด้า แพนด้าทำอะไรอ่ะ ยังไงที่ยังยังอ่ะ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 น่าเห็นผมเดินล่างก็เดินล่างตาม จะฆ่าผมเหรอ โดนเพื่อนผมฆ่าไปสิครับ เรียบร้อย ดักต่อเหมือนเดิมทุกคน อืม วันเดอร์กระโดดเข้าไปว่ะทุกคน อย่างห้าวเป้ง แต่ผมยังไม่ไปนะ ผมยังไม่โชว์ตัว ผมจะรอ รอจนกว่าไอ้ตัวบางๆจะเดินเข้ามานะ อืม ลัมเบอร์ หลุดระยะมาว่ะทุกคน เอามาสักทีไหม สักทีไหมลัมเบอร์ ผมอยากจะลองบินนะ แต่ว่าผม ผมคิดว่ามันจะไม่น่าตายอ่ะทุกคน การบินใส่แท้งที่มันเปลือง ulti นะ ผมว่าเอาไปบินใส่พวกตัวบางๆดีกว่า เราอย่าไปวัดเลย อย่าไปวัด damage เลยทุกคน เอา damage ไปฆ่าคนดีกว่า เฮ้ย แต่อย่างนี้บินได้นะ โอ้โห แต่เขาออกนอกระยะว่ะ ถ้าเลือดอย่างเงี้ยคือบินตายทุกคน แต่ถ้าเลือดแบบเต็มๆเนี่ยไม่น่าบินตายนะ โอ้โห เลนล่างเราโดนฆ่าว่ะทุกคน เอ้า ดึงมาอย่างนี้ผมก็ last shot ไปดีครับ เลนกลางว่ายังไงเพื่อนไปเปล่านำเลย นำเลยเพื่อนนำเลย มันตีมังกรใหญ่กันอยู่หรือเปล่า น่าจะชัวร์ผมคิดว่าไปเปล่า โอเค มังกรใหญ่ตายไปแล้วนะ ไปปิดล่างได้นะเนี่ย จังหวะเนี้ย ไปเพื่อน โจมตี สั่งเพื่อนโจมตีนะ วิได้แน่ซานิตัวนี้ อ่า ลัมเบอร์ตามไปแล้วด้วย เรียบร้อยดีครับ ยังไงดีแลกกลางโล่แล้วไง ผมเดินทะลุโล่ดิ ผมเดินทะลุโล่ ผมเดินทะลุโล่ดิ ไวโอเลต ไวโอเลตสร้างแล้วนะ ไวโอเลตสร้างแล้วนะ ตามครับ ulti จะมาแล้ว ulti โอ้ย ulti มาไม่ทันทุกคน ผมจะแบบอยากจะบินข้ามไปแล้วก็กด flicker จริงๆ แต่ว่าไม่น่าจะถึงอยู่ดีเนาะ โอเค ปล่อย ปล่อยเพื่อนเราไล่เผื่อทุกคนเราไปเราก็ไม่น่าจะทันอ่ะ มันไกลมากเลย เราทำ wave ให้เพื่อนดีกว่า น่าจะเป็นการดีแต่ผมอยากฆ่าอยู่นะทุกคน <laughs> กระหาย กระหายสงคราม โอเค ทำ wave ให้เพื่อนก็ได้นะทุกคน ไม่มีอะไรทำเนี่ย ว่างๆเนี่ยก็ทำ wave ไป เข้าสู่ช่วง late game แล้วทุกคน เราก็ต้องทำ wave นะ ฟอร์เรนเหมือนจะเดินมาข้างล่าง ไม่ต้องเดินมาแล้วเพื่อนเราทำแล้ว เดินขึ้นบนได้เลยนะ ฟอร์เรน โอเค เลนล่างนี่เคลียร์ครับผม เราจะดันไปถึงหน้าป้อมเขานะ เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปหาทำอย่างอื่นทุกคนไปดักนะ ไปดักกับฟอร์เรนก็ได้จริงๆแล้วแต่ว่าอาจจะรอเคลียร์กลางก่อนก็ได้ทุกคนแล้วค่อยเดินนะการจะทำอะไรเนี่ยเราก็เคลียร์ wave ให้มันเรียบร้อยก่อนนะทุกคนแล้วเราก็ค่อยเดินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่สิถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ wave เนี่ย creep มันก็จะตีกันอยู่งั้นแหละแล้วเผลอๆมันอาจจะดันเข้ามาหน้าป้อมเราไง ให้ creep มันดันไปไกลๆไว้เฮ้ยวันเดอร์ฮ่าเหมือนรู้ใจเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยเพื่อนแพนด้าโดดว่าวอ่ะเอายังไง เองมันกลางโล่เหรอผมก็ตามอยู่ดีครับในป้อมผมก็ตามผมไม่ชอบได้อยู่แล้ว <laughs> กลับบ้านก่อนทุกคน เฮ้ยอ่าจะไปขโมยบูซะหน่อย ไม่ขโมยก็ได้แต่ขโมยก็ดีอ๋อบูไปแล้วทุกคนแพนด้าวะ แพนด้ามันจะไปไหนต่อนะเอ๊ะมันเดินซ้ายทุกคนเราก็ตามไปดูนะว่ามันทำอะไร โอเคตี creep นะจัดไปเลยหนึ่งกระบวนท่าแล้วจะออกยังไงล่ะครับ <laughs> เรียบร้อยดีจังหวะนี้เหมือนจะโยนหรือเปล่าเรียบร้อยตาย มังกรปล่อยกลางแล้วว่ะทุกคนจังหวะนี้เพื่อนเราปล่อยมังกรกลางแต่ว่า creep บนกับ creep ล่างไม่กันนะแต่ว่ามันอาจจะโถมได้นะถ้าเอาถ้าเอาโถมอะ ป่าเขาไม่มีนะทุกคนผมอาจจะ โถมได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้โอ้โหเขาเคลียร์ว่ะทุกคน ยังไงดีช็อตนี้ เพื่อนเราจะทำยังไงดี คาเฟนี่ยิงป้อมได้ไหม ผมต้องมีตัวแข็งก่อนผมน่าจะเล่นสุดได้ ลัมเบอร์ออกมาทุบไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่ออาจจะเข้าไปผมจะไป skill เขาอันนะ ulti อะไรไม่รู้ดีนะเขาไม่ ulti มาทางผมโอ้โหอย่างชอบ ฮะออกออกมาเหรอออกมาเหรอ ออกมาก็โดนนะระวังตัวไว้นะ ทำ wave ล่างเถอะเพื่อนรักไปทำสักหนึ่งคนซิ wave ล่างเนี่ยนายจะเก็บไว้ทำไมอ่ะนายจะให้ mage ไปทำเหรอ mage คือตัวโซนนะเพื่อน <laughs> คือฟอร์เรนเนี่ยต้องไปทำนะเอาจริงๆแล้วอะฟอร์เรนแล้วก็ซิลนะแล้วก็ mage roam carry คือยืนกลางนะแล้วเอาซิลไปบนแล้วก็เอาฟอร์เรนไปล่างนะผมแล้วก็ดันเข้าสามทางนะถ้าซิลทำอย่างเงี้ยคือเราก็ ขอทำโทษในการตัด buff ฟ้าแล้วกันซิล <laughs> โอเคนะ <laughs> ถ้าผมมี buff นี่ผมก็จะบินได้ไวขึ้นนะแล้วซิลเขาเหมือนจะมี buff มาอยู่แล้วไง ไปขโมย buff มานะไม่งั้นผมก็ไม่แย่งหรอกทุกคน เอ้ยจังหวะนี้เล่นได้นะทุกคนผมไปนัวได้นะผมไปนัวอ่าสวยดิเอาสวยดีครับสวยดีครับเรียบร้อยแตกยังไงดีแลกเรียบร้อยไม่ได้เอาซานิดยังไงวะน่ะซานิดยังไงวะน่ะอือเหลืองเจิ้งอ่ะซานิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเราโดนฉีดวะ เราอาจจะได้กลางนะแต่ผมจะฟิกไล่เลยทุกคนผมแบบหิวโหยหิวโหยจัดไปดิครับจัดไปดิครับหนึ่งกระบวนท่าเรียบร้อย ออกก่อนเพื่อนรับได้ไหมโอ้โหไวโอยิงไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดหิวเกินไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรได้ป้อมกลางนะ ฟิลมีบูอยู่ใช่ไหมเพื่อน เราขอละกันบูตัวนี้นะ ถือว่าเราขออีกสักครั้งหนึ่งละ เขาให้นะทุกคน ใจดีทุกคน ฟิลตัวเนี้ย เขาเป็นคนใจดีนะทุกคน โอเค ดันกลางเข้าไปต่อเหมือนเดิมสิครับ รออะไร เพื่อนเลนล่างเพื่อนไม่ทำกันจริงๆเหรอ เพื่อจะให้เราไปทำเหรอ หึข้างบนมีบวกหรือเปล่า เลนกลางผมดันไว้นะ ผมคุมกลางแล้วกัน โอเคเพื่อนเราดันสองทางก็ได้นะ เลนล่างเนี่ยเราไปดันมันจะเป็นการฝืนไปใช่ไหมล่ะ ช็อตนี้บินได้อยู่หรือเปล่า โอ้โห ตายไปแล้ว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ อ้าว ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> กด กดแข็งเลย คือ skill สองผมมันหายว่ะ เวลามันติดโล่ดีแหละเมื่อกี้นี้แล้ว skill มันหาย ผมก็เลยบินกับ skill ตัวเองไม่ได้ทุกคน เป็นการบินที่ขัดข้อง อ่ะผมกดอะไรวะเนี่ย ผมจะกดตีป้อมไปกด ulti เฉยเลย อย่างหลอน ไอ้ลัมเบอร์มันโยนแล้วทุกคน มันไม่กลับมาการบ้านละ เกมนี้เราน่าจะจบละ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นซาต้าเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ โอ้โห ไม่ใช่ผมว่ะทุกคน <laughs> เป็นวันเดอร์ว่ะ วันเดอร์เขาไม่น่าตายเลยป่ะ ผม คือผมสดไปหน่อยอ่ะ ผม ผมโยนไปเยอะทุกคน ผมตายไปสามมาเกมนี้ ก็ผมก็ฆ่าเยอะอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวซิผมฆ่าไปกี่ตัว น่าจะสิบสามป่ะเมื่อกี้นี้ โอเค สิบสามห้า โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม